Anime Rush หรือ Anime Zone คลิปในวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับคำว่า Anime Zone ทำไมมันถึงเป็นมีม และทำไม Anime Rush ถึงติดโลก Anime Zone Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz Shop ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz Shop ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Discord ของ Anime Rush นั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะอยู่เกี่ยวกับเรื่องขำๆมาฮาละกัน แต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเป็นเรื่องจริงนะครับ เกี่ยวกับการโลกเลื่อนหรือว่าโรคของการที่แบบว่า เอ้ย บอกจะเปิดจะเปิดยังก่อน จะเปิดจะเปิดยังก่อนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถึงแบบว่า สาเหตุเนี้ยมันมาจากอะไรทำไมผมถึงอ้างอิงจาก Anime Zone ไป จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าใครติดตามช่องผมมาสักพักเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับ Anime Zone เยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะว่าผมเนี่ยทำไปแล้วกี่คลิปเกี่ยวกับ map แบบนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเกมเกมนี้ไม่เคยออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง หรือว่าไม่เคยแบบโลดแล่นออกมาในโลกของ Tower Defense เลย ตั้งแต่ที่ผมทำช่องมานะครับ นี่คือหนึ่งสิ่งที่ผมเรียกมันว่าโลก Anime Zone นะ หลายๆคนเนี่ยถ้าติดตามผมมาจะรู้เลยว่าเกมเนี่ยมันทำออกมาได้ hype มากๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นครับ ถามว่าไฮยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูเล็กๆ น้อยๆละกัน นี่คืออ่า YouTube ของ Anime Zone นะครับ Anime Zone เนี่ยเขาจะขายว่าเอ้ยระบบเกมเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ อ่า เนี่ย อันนี้คือคุณวานิลาซะด้วยซ้ำนะ คือเขาแบบ creator หลายคนได้เข้าไป test เออในช่วงแรกที่แบบว่าเฮ้ยเกมเขาจะมาแบบชั้นนำเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็โชว์ความสามารถของแต่ละแต่แบบตัวละครแบบเทพๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่หลายๆคนเห็นแล้วบอกหุ้ยเกมเกมนี้ ซึ่งณปัจจุบันผมจะบอกให้ว่าคนที่เพิ่งมาดูช่องผมเนี่ย ก็ยังไม่รู้นะว่า map แบบนี้เนี่ยมันเป็น map ที่แบบว่าเหมือนโม้โม้เหม็นน่ะเออหลายๆคนเลยเล่นเอาเป็นมีมแล้ว Anime Zone มีอยู่จริงไหมนะครับ นี่ เอาให้ดูเลย นี่ล่าสุด สอง เดือนที่แล้วเขายังคงที่จะไอ้นี่ต่อไป ยังคงที่จะปรับระบบต่อไป แต่การที่เขาจะเปิดเกมเกมนี้เนี่ยก็คือเขาอะปรับระบบอย่างเงี้ยครับมาปีหนึ่งแล้ว ก็คือปรับมาอยู่งี้ เหมือนเอาอะไรใหม่ๆมาให้ดู แต่ตัวเกมเนี่ยไม่เคยจะเปิดทดลองมาให้เล่น หรือปิดไปแบบแก้ไขอะไรเลยครับ จะมีแค่ cutscene อย่างเงี้ยที่เหมือนแบบอารมณ์แบบเอ่อ developer แบบไปซื้อมา ไปซื้อมาโชว์ cutscene แล้วก็มาโชว์ว่าเอ้ยเกมเราเนี่ยของจริงนะน้อง นี่เรามีรวม cutscene ตัวเทพเลย นี่มีซงจินอูนะครับผมมีซูกุนะนะอะไรเงี้ยเหมือนไปซื้อมา แล้วก็มาโชว์ ซื้อมาทำมาแล้วก็มาโชว์ คือแต่เหมือนทำเกมจริงไม่ได้สักที อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ทำเกมนี้มากว่าปีหนึ่ง แล้วก็เรียกได้ว่า creator เขาก็ไม่ให้ค่าแล้วนะ ก็คือแบบแม่งโม้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเอาทุกตัวที่มัน hype มาใส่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 แล้วก็ Anime Zone อย่างเงี้ย มันจะอยู่อย่างเงี้ยแบบสิบ ยี่สิบ คลิป สามสิบ คลิปมันก็ Anime Zone Anime Zone อยู่อย่างเงี้ย เออ นะครับ มันเลยกลายเป็นว่าคนรอก็เอือม แล้วก็มันเหมือนแบบมันชัดเจนแล้วว่าเขาแบบหลอกลวงนะครับ แล้วทำไมมันถึงมาเป็นคลิปในวันนี้ครับ คือคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็ไปสงสัยกับ Anime Rush นะครับ เพราะว่าไอ้รูปแบบของ Anime Zone เนี่ยมันคือการเปลี่ยนโลโก้บ่อยๆครับ คือเขาจะเอาแบบพวกโลโก้ใหม่ๆ เหมือนแบบไปจ้างวาดมาไม่รู้ว่าไปหลอกมาได้ยังไงอะนะ แต่คือจะแบบจะเป็นลักษณะของการที่แบบโลโก้จะมีแสงมีสีก่อน มันเริ่มจากโลโก้จะมีอาจจะจะแบบมีแสงมีสีมีมิติดูสวยงามก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย sneak หลังๆเนี่ยจะเริ่มเป็นโลโก้สีขาวละอ่า อันนี้คือแบบผมไม่ได้ไปพูดถึงพาดพิงเลยนะ แต่หมายถึงว่าอันนี้มันจะเป็นโลก Anime Zone อะคือ Anime Zone มันจะทำประมาณนี้ มันจะทำแบบ เฮ้ย แล้วมันก็จะคุยกับคนเล่นเยอะๆว่าเราจะทำชั้นนำ เราจะทำนู่นทำนี่ เราใกล้จะเปิดแล้ว แล้วมันก็ง้างแล้วก็ยังก่อน แล้วเราก็จะใกล้เปิดแล้วอัปเดต log เนี่ยเราอัปเดตตลอดนะ มีนู่นมีนี่มีนั่น แม่งมีชั้นนำมากกว่า map อื่นอีก อ่า เราจะไม่เหมือนอะไรที่ไหนแล้วก็ยังก่อน แล้วพอสักพักคนมันเริ่มเงียบเริ่มเงียบเริ่มเงียบคนแบบเอ้ย คนเริ่มไม่เล่นและไม่ไม่สนใจไอ้ความที่เขาแบบเอามาโชว์อะไรอย่างนี้แหละเขาก็เรียกได้ว่าจะเรียกร้องความสนใจโดยการที่เขาก็จะเอา sneak ใหม่ๆมาให้ดูเอ้ยเรามีนะเว้ย sneak เราอ่ะของจริงนะ เออเนี่ย cutscene สุดโหดเกมเราชั้นนำนะ แล้วคนก็แบบเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีอยู่จริงหรือเปล่ายังยังก่อนอ่าอย่างเงี้ยแบบเนี้ยครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือความสามารถของ Anime Zone คือเขาอะทำได้อยู่ประมาณแบบอ่าห้าหกเดือนอะที่จะดึงคนให้แบบมาดูเขามาดูเขาอยู่ใน Discord นั้นอะแล้วก็ creator เนี่ยถามว่ามีหน้าที่ทำอะไร ใครที่แบบหลงเข้าไปแล้วก็ไปสมัครเป็นแบบ ซี ซี Content Creator ใน Discord ของเขานะเขาจะให้ทำกิจกรรมแบบกิจกรรมก็คือเขาจะให้แบบไปชวนคนเข้ามาทำคลิปเขาอะไรเงี้ยเออแล้วก็เอ่ออย่างน้อยก็คือ แล้วเขาก็จะให้แบบ sneak ที่แบบว่าไม่มีที่ไหนดูมาก่อน ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ sneak ที่เขาโชว์มาแล้วแหละ ที่ผมเปิดวิดีโอให้ทุกคนดูเนี่ย มันก็ประมาณนี้แหละ ที่ให้ดูก่อนอะไรเงี้ย ของเรานี่นะ แล้วก็ ยู ไอ นะครับ ผมบอกเลยนะ การแก้ระบบเกมเนี่ย แก้มาแล้วเกิน ยี่สิบ ครั้งครับ พูดตรงๆ คือแก้ ยู ไอ ใหม่ แก้ระบบเกมใหม่ เอา map มาให้ดูประมาณแบบ สิบยี่สิบ ครั้ง วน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 อยู่อย่างเงี้ยครับ เออ นี่คือ ไปดูได้ ไอคลิปหนึ่งปีของผมที่แล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะมีช่วงหนึ่งที่บอกเขาบอกหุ้ยเราจะเอาระบบ Genshin Impact มาใช้นะครับผม นี่ระบบ Genshin Impact นะครับ นี่การวางตัวแบบ Genshin Impact แหม ไง คนก็ดูแล้ว โอ้โหชั้นนำสุดๆ ไม่มีอันไหนทำสวยงามทำท้องเรื่องนี่แหละ ระดับสุดยอด คือเหมือนเขารู้ไทป์แหละครับว่า เออไอเกมที่มันแบบคุณภาพแล้วก็โตกว่าปกติที่ทำให้เหนือกว่าตลาดทั่วไปที่ไม่ใช่แบบเป็น ยู ไอ สีสีสีลุ้งอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะเอามา scam หลอกๆหลอกๆให้ดูอย่างเงี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่คือโลก Anime Zone นะ ซึ่งถามว่าทำไมเรามาอยู่กับ Anime Rush นะครับ เออ ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Anime Rush ผมจะพูดถึง อ่า ความสามารถของ Owner Anime Zone ก่อน จริงๆเนี่ยมันมีข่าวลือออกมา แต่มันเป็นแค่ข่าวลือทุกคน เชื่อไม่ได้ แต่เอ้ยเก็บไว้ในใจเฉยๆ ไม่ต้องเชื่อนะครับ เก็บไว้ในใจเหมือนพูดกันขำๆเฉยๆนะครับ คือเจ้าของของ Anime Zone เนี่ย เขาเนี่ยเคยเป็น Lead Developer ให้กับ Anime Defender ถ้าใครเล่น ที ดี มาโดยตลอดเหมือนตามมาเหมือนผมยังไม่เลิกเล่น ที ดี จะรู้ว่า Anime Defender คือเกมอะไร Anime Defender เนี่ยเขาเปิดตัวมาจริงๆยังอยู่ในช่องของผมเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับ คือ เนี่ยมัน Anime Defender คือเป็นเกมที่ตอนนั้นอะเปิดมาแล้วแบบชั้นนำเลยครับ ชั้นนำคือเหมือนแบบในช่วงที่ เอ เอ ปิดไปแล้วคนมันไม่มีให้เล่น ที ดี อะครับ พอทุกคนเห็นเกมนี้เนี่ยทุกคนบอกเฮ้ย เชี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เราก็สบายใจได้ เพราะอะไรเขาจะมาแบบแอนิเมะเป๊ะๆแต่เอา face ออก ก็คือเป็นเกมแบบ ที ดี เกมแรกที่ไม่มีหน้าตา นะครับ แต่ จะอ้างอิงจาก แอนิเมะต่างๆนะครับ อืม เห็นไหม จะมีแบบเปลี่ยนชุดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เอาหน้าออกอะไรเงี้ย ตอนนั้นคนก็ตกใจหูยอยากเล่นจังเลย เท่มากอะไรเงี้ยครับ ซึ่งคนที่ทำเป็น lead developer ของ Anime Defender ตอนนั้นก็คือ Anime Zone แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม ปัญหาก็คือ พอ Anime Defender ประกาศจะเปิดตัวภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไอเจ้าของ Anime Zone ที่เขาเป็นหัวหน้า lead ของ Anime Defender ถูกเตะออกครับ อยู่ดีถูกเตะออกจากโปรเจกต์ แล้วก็ เหมือน Anime Defender มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหมดที่แบบคือเหมือนถ้าเขาโชว์อะไรมาตลอดปีอะ ไอสิ่งที่โชว์มาคือหายไปหมด เหมือนแบบมันเป็นของปลอมอะครับ แล้วเขาก็ต้องรีบแก้ไขก่อนหนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะเปิดเกม เออ และไอเนี้ยถูกเตะออก ทุกคนงงไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันคือเหมือนไอเนี้ยเขาให้เป็นหัวหน้าถูกป่ะ แล้วให้โชว์ว่าเฮ้ยมีเกมอะไรเปิดตัวเกมอะไรมาเหมือนคุณโยนเงินไปให้เขาทำอะแล้วพอถึงเวลาเกมมันจะเปิดจริงหนึ่งอาทิตย์อะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพูดมาทั้งหมดอะแล้วก็ให้คนใน Discord แบบทั่วโลกดูเนี่ย มันคือของปลอมทั้งหมด มันคือของที่มันไม่มีอยู่จริงอะมันเป็นแค่วิดีโอเปล่าๆให้ทุกคนดูครับ แล้วพอเกมมันจะเปิดจริงอ่ะเขาเลยต้องพยายามจะแก้ไข ภายในหนึ่งอาทิตย์เพื่อให้เกมมันเปิดได้ นี่คือความแบบ สำหรับผมคือแบบเอือมอ่ะ เจออย่างนี้คือเอือมเลยนะครับ นี่คืออ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประวัติของเจ้าของเกมเกมนี้แล้วกัน โลก Anime Zone นะครับ แล้วย้อนกลับมาในหัวข้อคลิปในวันนี้เออที่ผมเกริ่นมาตั้งนานเนี่ยมันคืออะไร มันคือผมเนี่ยก็ในฐานะที่แบบทำเกมเนี่ยไอเกมใหม่จะเปิดน่าสนใจดู sneak นู่นนี่นั่นมาโดยตลอดนะ ในวันที่ เก้า มกรานะครับ ก็คือต้นปีเลยอะตอนนี้คือคลิปที่ผมอัดเนี่ยคือกันยาแล้วนะ จะสิ้นปีแล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวเกมเขาเนี่ยจะเปิดช่วง กุมภาพันธ์กลางเกมนะ แล้วสักพักหนึ่งก็โอ้โห เหลือนว่าเรามีปัญหาเล็กน้อยที่จะต้องเลื่อนเลื่อนไปครับ เลื่อนไป ย้ายมาในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์พอใกล้เกมเปิดแล้ว ไม่มี sneak ใหม่นะ สามสี่ เดือนนี้พวกเราป่วยนะครับผม แล้วก็มีปัญหาทางสุขภาพส่วนตัวนะ พวกเราจะกลับมาอัปเดตอีกทีในวันที่ในสิ้นเดือน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็จะประกาศเกี่ยวกับวันเปิดตัวอีกที แล้วก็จะไม่ทำให้ความคาดหวังของทุกคนเนี่ยผิดหวังนะครับผม แล้วก็ย้ายกันมาอีกทีครับ ประกาศอีกทีคือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ ตามที่พูดไว้เลยนะ เออ สามสี่ วีคที่ผ่านมาเนี่ย เราของเราเนี่ยมีการป่วยอีกแล้วนะครับ แล้วก็เหตุผลส่วนตัวแต่ละคนนะ มันก็เลยทำให้ดีเลย์ไป แล้วก็มายาวเลยครับรอบนี้ก็คือที่ผมทำคลิปไปหมดแล้วว่าอะไรเสร็จแล้ว ยู ไอ เสร็จแล้ว ยู ไอ ใกล้จะเสร็จแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็เขาบอกคาดการณ์ไว้ว่า พฤษภานะครับ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบ ยี่สิบแปด พฤษภาเนี่ย เราจะ มีโอกาสที่จะเปิดเกมนะ อ่า คาดการณ์เกี่ยวกับ release นะครับผม อ่า โอเค แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆนานา ข้ามไปอีกทีครับ มีนาคม อ่า เฮ้ย เราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราเนี่ยพยายามอย่างหนักมากนะ ทุกคนนี่คือตั้งใจทำเกมสุดๆ อะไรอย่างนี้ อืม ก็คืออยากจะคาดการณ์ไว้ว่าโอกาสที่จะเปิดในเดือนพฤษภาเนี่ย มี มีแบบว่าไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่คาดว่าพฤษภาคม ไปกันต่อครับ ไปกันต่อนะ ถึงเดือนพฤษภาแล้ว เอ่อ ที่เราเงียบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ว่าการอัปเดต announcement เนี่ย อ่า ใกล้จะมาถึงแล้วนะ นี่พฤษภาแล้วนะ สิ้นเดือนพฤษภาแล้วนะ มากันต่อครับที่มิถุนายนนะครับผมมิถุนายนเอ้ยพวกเราพวกเรากลับมาแล้วขอบคุณทุกคนนะครับผมอีกแล้วนะครับขอบคุณครับอย่างนี้นะอ่าแล้วก็มาบอกนะครับติ๊กถูกไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันแต่บอกว่าเหลือแค่ full game balance นะครับเหลือแค่ระบบเกมพื้นฐานในเกมนะก็จะอีกหนึ่งอาทิตย์น่าจะทำเสร็จอ่านี่คือเราใกล้สู่ความเป็นจริงแล้วครับ อ่าอันนี้คือประกาศในวันที่มิถุนายนนะครับผมปัจจุบันครับกันยาครับ <laughs> กันยาแล้ว นะ เออก็กันยาไปแล้ว แล้วถามว่ามันมีอะไรไหม sneak ล่าสุดครับก็คือลงในมิถุนายน นะแล้วก็ อัปเดต log ยังคงอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับว่าเขาทำอะไรอยู่ห้ากันยานี่อืมเห็นไหม finish แล้วเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลผมไม่ได้จะบอกว่าเกมนี้ไม่มีอยู่จริงนะอ่ามันอาจจะไม่ใช่แบบ Anime Zone ก็ได้แต่ความคาดหวังของผู้เล่นถึง สามสี่ รอบเนี่ย ผมแค่จะบอกว่าถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งพูดว่า จะมีโอกาสเปิดจะมีโอกาสเปิดมันเป็นการพยายามที่จะดึงผู้เล่นเอาไว้ทำไมไม่ไปพัฒนาให้เสร็จแล้วก็บอกเฮ้ย เราเนี่ย ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่แค่นั้นก็พอแล้วแต่คือต้องยอมรับว่าถ้าทำแค่นั้นเนี่ยคนจะยังไม่สนใจเพราะเกมมันยังไม่มีท่าทีจะเปิดอ่ะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนมันจะสนใจอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ถามว่าทำไมผมถึงทำคลิป sneak ออกมาให้ทุกคนดูตลอดเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยยังรู้ว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมันยังคงมีอยู่นะคุณสามารถที่จะไปเล่นเกมหลักเกม main ที่น้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเล่นกันอยู่ได้เลยแล้วเข้ามาแวะดูช่องผมเนี่ยถ้ามันยังมีอะไรที่คุณสนใจและคุณปักธงไว้เนี่ยก็เก็บไว้ในใจแล้วค่อยกลับมารีอีกทีในวันที่มันใกล้เปิดนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ เรียกได้ว่าสำหรับผมเนี่ย แบบนี้เนี่ยมันก็ยังไว้ใจไม่ได้นะคือมัน <laughs> มัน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 มีอะไรหลายอย่างให้ดูมากแต่จากประสบการณ์ที่เคยทำมาเนี่ยพอมันมีอะไรหลายๆอย่างให้ดูมากแบบมากๆหรือแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเทพมากๆถ้าส่วนใหญ่มันยังไม่เปิดเนี่ยมันก็ยังไว้แบบไว้ใจไม่ได้นะครับเหมือนกรณีของ Anime Zone นะก็ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าโลกของ Anime Zone เนี่ยมันจะไปเรื้อรังที่ไหนหรือมันจะไปเลื้อนที่ไหนต่ออีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปตลกๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับก็จะพยายามอัปเดตเกมที่ผมสนใจเอามาให้ดูอยู่เรื่อยๆแต่ถ้ามีเกมไหนที่เพื่อนๆสนใจเหมือนอารมณ์แบบ Anime Final Strike เนี่ยผมเนี่ยได้ cast เกมนี้แล้วก็เล่นเกมนี้เนี่ยแล้วก็ทำรีวิวหลายๆอย่างเนี่ยจากคนดูเลยซะด้วยซ้ำนะถ้าใครสนใจเกมเกมไหนสามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกผมข้างล่างได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย